อันนี้กดตามมึงเลยใช่ไหม
อืมตามมาเลย
ทำไมไม่เห็นว่ามึงเล่นเกมแล้ววะ
refresh สักที
refresh ไปแล้ว กูต้องกด
เนี่ย Chain
โอเคกูต้องกดเข้าไปโปรไฟล์มึงเลย
แล้วก็กู Chain
อือหือ
เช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 เพียง
Starting Roblox Install อีกแล้ว
งุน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 
เดี๋ยวผมสร้างอะ อ๋อมันเป็น revamp แปลว่าเคยมีมาก่อน
เราเคยเล่นปะมันคือ Chain ที่เราเคยเล่นปะ
ไม่รู้แต่มัน revamp อะ
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เลื่อยหัวขาดอะนะ
มันคือ Chain นั้นปะ
ไอ้บอกว่าไม่รู้ดิ
ผมสร้างละ
multiplayer เลย
multi ใช่ปะ
เออ 3 2 1
ตัววายอะ เป็น story หรือ story เนอะ
story story ครับ
อ๋อ join friend อะไรนะครับ
3 2 1
3 2 1 confirm ชีด
3 2 1 confirm
โอ้
อ๋อถ้ามัน revamp มาจริงน่าเล่นนะจำอะไรไม่ได้เลย
รู้อย่างเดียวว่าเลื่อยมันน่ากลัวกูจำได้อย่างเดียว
จำได้ว่าเกมแม่งดีด้วย
แม่ง
จำได้ว่ากรี๊ดทุกคนไอ้เหี้ย <chuckles>
ตอน นั้นไม่กรีดคนจริง
เออ ไหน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 บอสอัดไว้เล่นๆแล้วกัน
อ่ะอัดไว้เหรอแบบนึงนะโหลืมเลย
เออ เผื่อ เผื่อขยัน
เปิดยันนะเปิด OBS ก่อน OBS
โอ
O
้
นะฮัลโหลโอ โอเคยังไม่ต้องปรับอะไรเลยแล้วก็ starting record เลย
มา
โอ้
กดผิด
โอเคไปนะ
แล้วนี่เกม Chain
Let's go
let's go
มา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 มี่อะ ตีนหงิกแน่นอน เยยี่ดี
<chuckles> เก่งทุกครั้งที่เล่น Horror
เอาวะ เหมือนเดิม
Flashlight loud jump scare extreme violence หลักกราฟิก ที่โหดร้าย
แนะนำ
แน่นอน
Play with
ให้ใส่
อยู่แล้ว
headphone
หูฟัง
พี่ in-ear เลยน้องพี่ให้ in-ear เลย อุ๊ย
suppression เช็ดแว่นแป๊บ
อ๋อเดี๋ยวเราตั้งใจเช็ดแว่น
ยัง
ยังซ้อมเหรอซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม
อุ้ยอุ้ยมี cutscene มี cutscene
มี cutscene ด้วยเฮ้ย
โอ้โหทำดีทำดีขึ้นยังเห็นได้ชัด
อุ้ย อุ้ยอันนั้นใครอะ อะไรวะ
เฮ้ยเสียงด้วยปะ
เสียงเลื่อยเหรอ
เลื่อยดิ
อุ้ย
เอออุ้ยเลื่อยอุ้ยเท่เท่เลย
เชี่ย
โอ้ยตายเลย
หูอื้อเลย
โอ้ปวดหูเลย
หูก็อื้ออยู่
พี่เสียงดัง
เออจริงเลยอะ
เอ้ย อุ้ย
คือ
โอ้ยตายหมดเลยเอ้ยแต่เราไงแต่เรายังอยู่
โอ้ยแค่ อ่ะเราเป็นคนหูเออ
เฮ้ยนี่มันเป็น skin กูนี่ อ๋อไม่ใช่
อ้าว
อ๋อเป็น skin ตัวเองของใครของมัน
เออ
โอ้ยอุ้ยมีเย็ดเค
ชี้
cutscene เท่เหลือเกินอะ แล้วตัดเข้างี้เลยปะ
น่าจะ
หูเดี๋ยวนะมันตัด หน้าไปเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เชี่ย
มันเอาไป
อุ้ยบอสดอท
ทำ เฮ้ยเอานอนทำไมอ่ะ หวัดดี
เขาบอกว่าเรามี sanity
อ๋อมีค่า sanity
Color brain vary from white ไป red state
ไว้ outline
Your sanity affect you deeply ด้วย ลึกๆแต่ยังไม่บอกว่า effect ยัง
ก็คือ objective can be interact ก็คือโซนที่เราต้อง
ไง ไม่เอา
interact ก็คือเป็นรูปบ้านใช่ปะ
อุ๊ย ทำไมทุกคนเร็วจังเลย
โอเค
ใช่ object มันนั่นคือ
เป็นเทป
object ครับ จะมีอะไรมากขึ้นบางทีอาจจะไม่ขึ้น
อืม
crushing
เวลาโดนไล่ sanity
อ๋อเวลา เรานั่งยองปะ จะทำให้เหมือนแบบเราล่องหนอะไรอย่างงี้ปะ
อืมอ๋ออ๋อก็คือมันเห็น hallucinate ด้วยก็คือภาพลวงตา ถ้า sanity เป็นสีแดงอะ
อ่าฮะ
ชี้ยน่ากลัวสัส
และ chase จะทำ
Touching
เวลา crouch จะ reduce ให้มองไม่ค่อยเห็นก็คือลดการมองเห็นของศัตรูลง
นั่งยองนั่งยอง
ทำให้ถูกจับได้ยากขึ้น
แล้วแบบตาเบลอด้วยนะตาเบลอด้วย
นั่งยองยังไงฟรี
เฮียดูปาก
ขอยืมได้ไหมพี่
เฮียเปิดปากว่ะบอส
เฮ้ยเปิด <chuckles> เปิดปากเปิดใจ
เฮ้ย แอบตู้ได้
เปิดใจ <giggles> เฮ้ยแต่เขามึงโผล่
เอ๊ะ
ไหนน้องแอบตู้ดิ
มันแอบไงอะ
คลิกเลยคลิกที่ตู้เลย
ซ้ายคลิกซ้ายแล้วแอบเลยอ้าวเชี่ยตู้
เฮ้ยแล้วออกไงอะ
เฮ้ยกูเข้าเกมนี้ได้ปะเข้าเกมนี้แทน
<chuckles> มึงใครอะเข้าเก๊ะเลย
เข้าเกมนี้แทน เข้าเกมนี้
โอ้โหตาอย่างเล็ก เปิดประตูเลย
อุ้ย
เฮียดังจัง
ให้เปิดเข้ามา
ดังจัง
โอ้ยไฟฉายกด F กด
เฮ้ยไฟฉาย
F กด F
โอ้โห
ขออนุญาตเปิดเสียงขึ้น นิดนึง
โอ้โหอย่าเดินซ้ายนะเดินซ้ายปุ๊บ
ผมเป็น in-ear นะครับระบบกันนี้
มือบังเลย
โอ้โห
โอ้ยแม่งเกมนี้ดีจัด
โอ้ยจะไปทางไหนอะ
เฮ้ยกดคิวคืออะไรวะเพื่อน
อะไร
ลองกดคิวเดี๋ยวมันมีหลอดอะไรขึ้นไม่รู้อะ
กดแล้ว
ไม่รู้อ่ะอุ้ย
อุ๊ย
run back and hide
run back and hide
โอ้ยช่วยด้วย
อ๋อกด Q กับ Y to dodge
อ๋ อ
activate your dodge frame มันอยู่ไหนแล้ว
กดคิวเหรอ
ไม่รู้
มันอยู่ไหนแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ฟัง
มันอยู่ไหนแล้ว
ไอ้สัส
ตู้หมด
เฮ้ยตู้มีแค่นี้ต้าโทษกูไม่ได้นะ <chuckles>
มันคือ Q กับ Y เหรอเมื่อกี้ใช่ป่ะ มันคือ dodge frame เหรอแบบทำให้เราหลบได้แป๊บนึงอะไรเงี้ยเวลากดเหรอ
รอ มึงออกมาเนี่ย
เฮ้ยกูออกมาแล้ว
กดคิว
เพื่อน
ไอ้
อุ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยไปแล้ว
Continue the path ไอ้เหี้ย
<chuckles>
object ขึ้น Continue the path
เอาจริง
ไอ้เนี่ยก็ที่กูบอกไงกด Q มันจะมีขึ้นอะไรมานิดนึงเห็นปะ
เออมันคือ dodge frame เพราะว่า headphone with high เลยเมาส์ไวมากเลยอ่ะ
อ่า โอ้ น่ากลัวจังเลย
<laughs> มาเอาแต่แรกเลยอ่ะพี่
อะไรนี่เราผ่าก็เดินตามทางนี้แล้วกัน
เหมือนสอนพวกกูไอเนี่ยหลบตู้อะพวกกูหลบกันเป็นแล้ว
โอ้ยพวกกูไม่ต้องมีใครสอนหรอก
โอ้ไม่ต้องสอน น้องน้องสอนที่ไม่ต้องสอนที่ขอร้อง
ต้องไปไหนวะ
โอ้ไฟฉายแม่ง
พวกมึงไปไหนอะพวกมึงไปไหนรอด้วย
อ่ะตรงนี้ปะมันเป็นตอนนี้มันเป็นทางอะ
สวัสดีพี่ต้า โอ้มีไอออกปาก freezing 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 เปล่า
คนละเกมคนละเกม
อะไรเขาเรียกเกมเหรอ โอ้ใช้ได้เลยอ่ะแต่แรกคิดเป็นตุ๊ดเลยอ่ะ
ทางนี้แหละใช่ไหม
ใช่ใช่ครับข้างบนเหมือนมีเอ้ย โอ้เข้าอะไรเนี่ย
ถ้ำเหรอใต้สะพาน
ใต้สะพาน ได้ยินเสียงเลื่อยบอกเลยนะทิศไหนนะไอ้เหี้ย
เหี้ยอย่าเม้มนะอย่าเม้มนะ กูบอกก่อนนะอย่าเม้มนะ
อุ้ย แมปหาย
มันห้ามมันยากว่ะอย่าเม้มอะ
เออบอกกันนิดนึง
มันเป็นการมันไม่ได้เม้มเว้ยต้ามันเรียกว่าการกรีดข้างในโดยไม่ส่งเสียงมาก
<chuckles> กรีดอินไซด์ไอ้สัส
บอกกูหน่อยเฮียอย่างน้อยตอนกูโดนกูก็ร้อง
<laughs>
<laughs> มึงก็ไปก่อนแล้ว
<chuckles>
กีบัตรอีกไซส์เอ้ยกูร้องนิดนึงกูร้องแป๊บนึงไง
เนี่ย
เฮ้ยข้างหน้ามีไฟข้างหน้า
มึงจะได้ยิน แค่แบบ
โอ
อุ๊ยเออ้ไปเลยอะนั่นแหละ
ย
<chuckles>
โอ้อุ้ยคือต้องวิ่งเหรอต้านั่นคือคีย์ลัด
เฮ้ย ประภาคารนี่คุณปะ
คุ้นตอนส่งใครลงมาไงต้องส่งใครลงมาคนนึงเลยกูก็ไปอยู่ข้างบนให้แล้วกัน
ส่งกู ไง
นี่อะไรอะอ๋อถ้วย
อุ้ยทำไมเข้าไม่ได้อะ ติดไรอะ
เฮ้ยมันไม่ให้เข้า
ไอ้บ้าเอ้ยทหารเป็นไรคุยทหารนี่
เฮียเอาเฮียเอาเฮียเฮียเข้าไง
เอ้าเหียเข้าไม่ได้เหียเข้าเข้าประตู
อ๋อนี่ไงใช่ปะ เก็บบัตร
Something block the door inside
เมื่อกี้ใครเก็บบัตรมาปะ
ไม่ได้เก็บ
ผมไม่ได้
เฮ้ยเสียงอะไร
อุ้ยอะไร
อ๋อคลิกกดกดกดประตูเฮ้ย
อ๋อมึงไอ้ มึงทักเคิลไอ้เฮียกูตกใจ
อืม
เฮ้ยกดคอมเร็วกดคอม
เฮ้ยเพื่อนกูเจ็บว่ะมี bandage ปะ
อ้าวเจ็บแล้วเหรอ
เออกูทุบประตูเมื่อกี้
จริงปะเนี่ย เราต้องผัดกันนะดิเฮ้ยใส่อินพุตแล้วกูกรอกอะไรไม่รู้
อู้ยเคมึงรู้รหัสได้ไง
ไม่เอากูเก่งไงเด็กกูเคยอยู่ค่ายทหารมาก่อน
อุ้ย อะไร
เพื่อนกูเจ็บอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยโอเค
อุ้ย อุ้ย generator
อ้าว
เอาฮอ
เนี่ยมึง
กลัว
แล้วมีเสียงเลื่อยมาด้วย
ดูจอกูดิ
มันเอาแน่
จอกูขึ้นว่ากูเจ็บแบบ critical อยู่อะ
ฮะ
จากการทุบ ประตู
How the fuck
เอาจ่า
ว่าต้องไปหาคนนี้แน่เลยไปเอาเวนช์
ต้องไปหาจ่า
หายยังเฮ้ยกูหายแล้วกูหายแล้ว
อุ้ยทำไมอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้เออ ขออนุญาตขึ้นอ่ะ
โอ้เช็คก่อน
มาให้เดินข้างล่างหมดเลยเหรอไม่มีใครดูข้างบนได้เลยเหรอ
จ่า จ่ามะนาวเฮ้ย
เหี้ยอันนี้แล้วนี่ใครแดงแดงเดือดแดงเดือด เฮ้ย control นะ
ย่องไว้ก่อน อย่างน้อยถ้าเกิดได้ยินเสียงนั่นไม่ใช่เสียงพวกเรา
อยากรู้แค่ว่าประภาคารขึ้นได้ไหมประเด็นอะ
มันให้ไปหาจ่าป่ะเมื่อกี้หรือว่า
ใช่ใช่ใช่ต้องหาจ่า
จ่าเรียกมาแล้ว
ปัญหาคือจ่าอยู่ไหน
ไปเอาวินช์จ่าอยู่วัง
จ่าอยู่อุ้ยเชี่ยตกใจ
อะไร
หน้ามึงทะลุจะเต็มหน้าจอเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยฮัลโหลแมน เฮ้ยต้าต้า stealth แบบเต็มขั้นปิดสุดท้าย
โอ้ไฟฉายแม่งเกะกะไอสัตว์บังจอ
เฮ้ยใช่
เสียงอะไรวะ
ขอขึ้นได้ไหมเฮ้ยเสียงอะไร
มีเหรอ
ไม่รู้
ตัวไม่ได้ยินไงเหรอ
ไม่ได้ยิน
เพราะว่าย่องเหรอ ย่องมันเงียบลงเยอะเลยอะ เฮ้ยนี่จ่ามะนาวปะเนี่ยกูเจอจ่ามะนาวแล้วเนี่ย อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าปะเนี่ย เนี่ยปะเนี่ยปะ ใช่จ่ามะนาวปะ
เฮ้ยข้างหน้าไฟแดงๆอ๋อไฟรถไฟรถ
เฮ้ยนาย
โอ้มันขึ้นเสาไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ประเด็นคือจ่าแกอยู่ไหนเนี่ย
ต้องไปไฟแดงปะ
เฮ้ยตรงนี้ปะเนี่ยเพื่อนแถวนี้ปะเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรที่โดนอะไอ้สัตว์
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนกันเพื่อน
อยู่ที่เดิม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 
โอเคโอเค โอเคโอเค
ที่ทำไมผมได้ยินเสียงแบบ
แบบ
เหมือนรถร้องหรืออะไรตลอดเลยวะปกติไหมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ข้างหน้านู้น
กูไม่ได้ยิน
มองตรงไปเลย
ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นมันกระโดด
เหี้ยใช่เหรอ
จริง
มันเหรอ อุ้ย
มันเลยถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
แล้วมันเดินขึ้นมาในขวามือมันอยู่ขวามือติดเต็นท์ใช่ไหม
ไม่ใช่
นั่นไงกูเห็นแล้ว
ใช่ไอ้ตาข้างหน้ามึงโอ้ยตามึง
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ๊ยโอ๊ย
วิ่งไล่สัตว์วิ่งแล้ว เจอข้างหน้า
จ้า
เฮ้ยมันตามกูมาปะเนี่ย
ไอ้ต้าไอ้ต้าอย่า
กูโดน
ไอ้ต้า
กู
ไอ้ต้า มึงวิ่งมาหากูทำไม
อุ้ยมีชีวิตมีไลฟ์มีชีวิตด้วยกูเหลืออีก
มี
มึงตายกัน
สอง
อีเวนต์
หมดแล้วเหรอ
กูเหลืออีกสอง ต่อดิ
เฮ้ยแล้วมันดับเลยไอ้บางอยู่ไหนบาง
กูวิ่งเข้ามาลึกเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์
ลึกๆเลยเหรอ
กูไม่รู้ว่ะ
ไม่ได้ยินด้วย
สวนไปเหรอ
เออผมสวนไป
ซ้ำ กูเหงาเลย
คุณอยู่ไหนวะซ่า
กลับมาจุดเริ่มต้น
อ๋อ
ต้าตายไง
กูตาย
แล้วบอสอะ
กูไม่ ผมอยู่กลางแมปที่เดิมอะครับ
เดี๋ ยวแชร์ให้ดูก่อน จุ๊บ โอเค
ให้คุณดูจอผมเอาแล้วกัน
บังเข้าไปลึกเลยเหรอครับ
เล็กอยู่ครับ
ผมขออนุญาตหลบ ขออนุญาตหลบมุมอ่ะ
กูต้องเลาะว่ะ มันอยู่ตรงไหน มีใครเห็นมันปะ
ยังไม่เห็นเลยไม่เห็น
ไม่เห็นเลยวะ
กูพยายามดูอยู่ว่าตรงไหนเราสามารถแอบได้บ้าง แต่ ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
มันไม่มีที่แอบให้เลยตรงเนี้ย เฮ้ย
ใครเสียงไฟเสียงใครวะ
ฮะ
ให้เปิดแผล
เมื่อกี้กูเปิด
เฮ้ยเฮียมันเดินมาหากู ไอ้ยากูอยู่
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้กูเปิด
ในเต็นท์ แป๊บนึงนะมันเดินมาทางผมอะมันเดินมาลึกฝั่งซ้ายไปซ้ายยาวอะ
ทางผมของมึงนี่ตรงไหนวะซ้ายยาว
แล้วผมก็ล้อขวาเลยทั้งนั้นอ่ะ
กูมาตรงรถอะ
ก็เมื่อกี้ที่เราอยู่กลางแมปกันใช่ป่ะตรงนั้นอะ แล้วผมมาทางซ้ายเว้ย
เฮ้ยกูเห็นมันแล้วไอ้เหี้ยมันเดินผ่านหลังกูไปเมื่อกี้
แล้วกูเข้าเต็นท์ลึกก่อนเลย
มันอยู่ตรงรถอะมันอยู่ตรงรถไอ้กระพริบแดงๆเลยอะ
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้มันเดินผ่านกูไป
มันเดินมาขวายังอ่ะ
จ้า กูอยู่
มันเดินมาขวายังอ่ะ
ไม่แน่ใจ
กูอยู่ตรงแถวเจนฝั่งขวาลึกอ่ะกูเข้าทุกเต็นท์เลย
กูไม่เห็นมันแล้วกูไม่เห็นมันแล้วปัญหากูไม่เห็นแล้ว
ผมอยู่หลังสุดเลยว่ะคุณ
ใช่เหรอ
เออมันให้ทำอะไรวะใน object อะ
น่าจะไปหาวินช์ของที่จ่าทำหล่นอ่ะที่อยู่ในมือจ่า
สัตว์มึงอยู่ไหน
ไม่หาไม่เจอแล้วปวดตาเนี่ย ผมเข้ามาขวาลึกจัดเลยอะคุณ
ผมอยู่สุดทางเลยเว้ย
ผมเห็นรถคันหนึ่งที่คว่ำอยู่อ่ะ ไม่รู้ว่ามันมีจ่าไหมแถวนี้
เนี่ยเราผมไม่ได้ตั้งใจดูด้วยอะผมไม่รู้มันให้เอาอะไร
เฮ้ย จ่า
เจ้าจ๋า
ผมเจอจ่าต่อนี่ไง
ไหนวะ
Soldier I need your help นี่อะไร ให้ช่วยอะไร I can access my radio if you want and if we need to escape route
บอส บอสอยู่ตรงไหนรถเหรอ
ขวาขวาแล้วผมเลาะขวามาเรื่อยๆ
อยู่ตรงรถปะ
แถวรถครับมันมีหลายคันนะคุณ
อุ้ย
เจอมันปะ
กำลังไปหา
Fix generator หวยเฮ้ยชิบหายละ
เดี๋ยวนะ
คุณผมอยู่ตรงไฟแดงอ่ะ
generate ตรงไหนวะ
อุ้ยสวัสดีเพื่อนใครวะ
ไป
สวัสดี
อ๋อกูเองกูเองกูเอง
เฮ้ย โอเค จ่าอยู่นี่ กูเอาวิทย์ก่อนนะไปเอาวิทย์ก่อน ได้แล้วกูได้วิทย์มาแล้ว Fix all those generator เออตรงนั้น
เจนก็อยู่หน้ามึงวะ
อุ้ยมันเดินผ่านกู
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูต้องปิดเสียงก่อน
ไอ้เชี่ยมันยืนนิ่ง ทุกคนเห็นจอกูเปล่า
ใช่เหรอ มันอยู่ตรงหน้ามึงเลยเหรอ
มันอยู่หน้ากู
งั้นกูไป fix gen เลยแล้วกันนะบัง
เชี่ยกูไปไหนไม่ได้
ใช่ไหมอันนี้ใช่เจนไหม
ไม่รู้เหมือนกันดิแต่มันเหมือนนะ
เจนมันเจนไหนไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย gen เว้ย อู้
อุ๊ยมันขยับยังไงล่ะยัง
ยังอยู่กับกู
ยังเหรอ
ยังอยู่กับกู กูไปไหนไม่ได้อุ้ยอ่ะ
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่
กูช่วยซ่อมกูช่วยซ่อม
กูได้ยินเสียงมึงซ่อมด้วย
แล้วมันอีกนานแค่ไหนวะจะเสร็จ
อุ้ย สี่เจน
โอ้โหหนึ่งในสี่
เจนแบบไหนเจนเป็นสีเหลืองๆปะ
เหลืองๆเลยมึงกดได้เลยอุ้ยไอ้เหี้ยกูบั๊กบัง
เออ
โอ้โหปัญหา
ชิบหาย
ทำไมอ่ะ
วิ่งไม่ได้กูทำมือเจนอยู่อ๋อหายแล้วหายแล้ว
มึงถ้าจำไม่ผิดไอ้ตรงรถแดงปะที่มัน ปี๊บปี๊บปี๊บแบบมันมีอันนึงปะ
อุ้ยแต่กูวิ่งไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะบังมันบั๊ก
อ้าวลาก่อน
มึงผีบั๊กผีอยู่กับกูยาวเลย
ยาวเลยเหรอ
เออเนี่ยมันยังกิ๊ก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 อยู่เลย
เฮ้ยบังวิ่งระวังนะไอ้เหี้ย ปลาแห้มนะไอ้สัส
อ่ะกูกินน้ำรอแล้วมึงจะเดินตอนไหนก็บอกนะ อย่าบอกนะ
เจนมันอยู่ไหน
ถ้าเกิดมึงซ่อมเสร็จปุ๊บ มันก็ยังอยู่ที่เดิมกูไปไหนไม่ได้นะ
โหไฟฉายนี่แม่งก็ทำดีแหละ
มึงอยู่ซ้ายกูเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้สัส
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละมึงออกไปเลย
โอเคโอเค
อย่า
มึงออกจากตรงนั้นไปเลยมึงออกจากตรงนั้นไปเลย
เลย เฮ้ยกูวิ่งไม่ได้มันบั๊กอะ
ไม่เป็นไรมึงวิ่งไม่ได้ไม่เป็นไรแต่กูเนี่ยทำอะไรไม่ได้
เจอเครื่องแล้ว
กู ผนึกซากอสูรให้มึงอยู่ รีบๆทำงานเร็ว
เจอตรงไหนอะบางเจอ
เนี่ยไอ้ต้าพาทำผีบ้าอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
มันเปลี่ยนเอ้ยจ่าลุก
โอ้โหจ่าจะลุก
จ่าลุก
โอ้ไอ้จ้าไอ้เชี่ยมันหายบั๊กด้วยปะเนี่ย
ทำไม โอ้โหมันหายรออะไรอะได้ไง
โอ้โห
แล้วกูประเด็นคืออะไรวะกูอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อน
โอ้โห ไอ้เชี่ยกู
บาดมูล
บัตรมูลแอคทีฟ จันสีเลือด
แล้วมึงแบบหมุนอะไร
เพื่อนกูอยู่ตรงจ่าเลยอะเมื่อกี้
อ๋อกลับมาที่เดียวกันปะ
กลับมาที่เดียวกัน
เฮ้ยเพื่อนกูขอ AFK มึงเนี่ย
ทำไม
เอาของ
อ่าได้ได้
ฝากกูหาเจนมึง
ตอนนี้เราอยู่หลังแคมป์เว้ยในตอนเนี้ยที่เราอยู่
ใช่ใช่โซน หลบมุมนี้จะรอดไหมอ่ะ
อะไรหลบหลบด้วยหลบด้วย
เอ้ย
รอ
หลบด้วยกันหลบด้วยกัน
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
บ้านะ ดูด้วยนะเดี๋ยว
เอ๊ะ
โอ้มันไม่เห็นอะไรเลย
มานะครับ ขออนุญาตครับ ท่านสูญเสียชีวิตไหม
ยังอยู่ยังอยู่
ไม่มีใครเสียชีวิตหรอกเพราะเขาอยู่กับมึงหมดแล้ว
อ๋อ <chuckles> อยู่ด้วยกันหมดเลย
ถ้าพวกกูเสียชีวิตอะมึงก็ไปด้วย
<chuckles> หลังจากบัตรมูลเกิดขึ้นแล้วผมกลับมาแล้ว เราไงดี
ไปลองดูให้หาอีก2 เจนปะ
สองเจนสองเจน
แต่อีก2 เจนน่าอยู่แบบแรกๆเลยไหมเพราะว่ามันเอาเรามาอยู่หลัง
ใช่ใช่ใช่ อุ้ย ไม่เห็นใครปะ
มันเจอใคร
ไม่ใช่กู
ยัง
ยี่เฉย ฮะ
Repair the last two ก็
อ๋อ
อ๋อ
ตกใจ
อีกสองอันสุดท้ายต้องไป repair ต้องไปซ่อม
ผมว่ามันกรีดเปิดตำแหน่งตัวเองปะ ใครเห็นแล้วบอกเลยนะ
ยากเหลือเกินว่ะ
อ๋อถ้าเราย่องอยู่เราวิ่งไม่ได้เว้ยเราต้องปลดจากย่องก่อน
ใช่ใช่ เฮ้ยผมได้ยินเสียง เท้าหน้าขวาเลย
เหรอ
ไปเลยยังไม่มาหรอก
เฮ้ยกูอยู่ข้างหน้าสุดอะ <chuckles> เอาเลยเอาเลย
ช่วงนี้แหละหัวเลี้ยวหัวต่อ
โอ้ยนี่ไงเจน ใช่ปะ
ไหนวะ
ไม่ใช่ไฟไอ้เหี้ย เฮ้ย
อู้ใช่เหี้ย
มันมาปะน่ะ
แอบเร็ว โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณที่บอกครับกูตามเลยอุ้ย
รอดไอ้สัส
โอ้
เฮ้ยไอ้บอสไม่รอดแล้ว ไอ้บอสวิ่งไปหลังได้ปะ
ไม่เห็นใครอ่ะ
ไม่รู้
เห็นมึงเลย
บอสมึงรอดปะ
รอดผม อยู่ในจุดที่มันเข้าไม่ได้อะ
แต่มันเหมือนเห็นมึงอะเพราะพวกมันผ่านพวกกูมาแล้ว
ใช่ไหมอ่ะเข้าไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
คือไงวะ
เดี๋ยว
มันดูหลังผม
มันอยู่หลังไหน
เนี่ยตรงข้ามผมเนี่ย ทางที่ผมมองไปเนี่ยตรงเนี้ยเรื่อยอ่ะ
ออกไปดูดิใช่เปล่า
แต่เสียงมันอยู่หน้าเราเหมือนกันนะ
เสียงมันใกล้เราเรื่อยๆนะตั้น
เนี่ย ตรงเนี้ย
เสียงมันใกล้เราเรื่อย
นี่ไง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 เห็นได้ยัง เนี่ยอู้
เห็นแล้ว
จะบอกแล้วพี่
พี่มันอยู่บนเต็นท์เราเหรอ
ๆพี่อยู่เต็นท์เราดิ
ไม่ มึงอยู่ไหนกัน
ก็อยู่ในเต็นท์
กูอยู่ในเต็นท์ อุ้ยอ๋อมันเดินอยู่ข้างหน้าอ๋อมันชักเฉยๆมันชักเลยเฉยไม่มีอะไร
นี่ไงมันอยู่ข้างหน้ากู
อู้ อู้
บอสวิ่ง
โอ้โห เออ
เหี้ยบอสตายแล้ว
ไอ้บอส
พี่เขาเข้าเป็นแล้วดิรู้แล้วนะ
ตาย
ไอ้บอสออก
เออ
เก็บเลือดสักทีดิพี่
เอาว่าจะเล่นพีอีกรอบไปสักหน่อย
โอ้ยกูโดน
คอนติเนีย
อ่า
เขาบอกว่าเราฟังเสียงจากเสียงหายใจมันได้เสียงหายใจอะไรมันวะ
กูวิ่งมาหน้าเลยกูวิ่งมาถึง
กูเหลือไลฟ์หนึ่งแล้ว
กูวิ่งมาจุดเริ่มต้นแล้วเพื่อนๆ
เฮีย
ไอ้กูเจอเจนด้วย
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย ผมล้อซ้ายไปเรื่อย
กูจะวิ่งแบบไม่สนใจแล้วนะไอ้เหี้ยเปิดไฟแม่งเลยมองไม่เห็นไอ้สัตว์
มันต้องกด Q อ่ะ เย้ ผมวิ่งมาปลายทางให้แล้วหนึ่งอันเว้ยที่เหลือมันไม่รู้แล้วอยู่ไหน แต่คือที่ผมรู้อ่ะ
โอ๊ยไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
ฮะ เจอเหรอ
ลากกด Q เนี่ยบอส
กูเดินไปแล้วกูเดินไปแล้ว
เอานี่บังเหรอ
นี่ผม
เจนติดแล้วนี่หว่า
ตรงนั้นมี
คุณตายคุณจะต่อไหมใช่ แต่ไลฟ์กูหมดแล้วนะยังเหลืออีกเหรอ
ระวังกัน อาจจะทีหนึ่งไอ้ต้า save หน่อยเพื่อน
save แล้ว
ไม่รู้ไกลแค่ไหน save หน่อย save หน่อย
กูพยายามแล้ว
<laughs> ตัวโดน
กูตัวโดน กูไม่ไปไหนเลยสัตว์
บอสมันยากแล้วเพราะมันเหลือเครื่องลงกลางๆกูว่า
กูคิดว่างั้นแหละ
แล้วเมื่อกี้กูกะจะไปตรงที่เราแบบเคยเดินผ่านอ่ะกูคิดว่าน่าคือเจน แล้วแม่งเสือกโผล่มาข้างหน้ากูพอดี
โอ้บอสทางตันว่ะ
กูไม่ไปแล้วได้ไหม
ผมรอซ้ายอยู่เฮ้ย
กูหมดแล้ว
กำลังพลต้องการนายเอ้ยนี่มันจะออกเต็นท์แล้วไอ้เหี้ย
บอสดูซ้ายไปเดี๋ยวผมดูขวาให้
หมดแล้ว
เออ
แล้วมึงจะมืดไปไหนอะเกมขอลองปรับกราฟิกดิ
ผมปรับสุดแล้วอะลองปรับโลว่าเราเผื่อจะเห็นมากขึ้น
เออกูลองปรับต่ำดิ โอ้ ไม่ต่างกัน
เฮ้ย เฮ้ยผมเจอมันด้วยดิเฮ้ย
มันอยู่ทางนั้นเหรอ ตายแล้วเหรอ
โอ้โหมันไล่กูไม่ถอยเลยมันไล่กูไม่ถอยเลย
มันวิ่งไวไว้ที่จะบอกอ่ะ
อุ้ย พี่
โอ้โหเสียงจากใกล้กูด้วยชิบหาย
มันถ้ามันไล่แล้วอ่ะคือจบอ่ะ
มันไล่แล้วมันเอาสุดอะ
ผมเห็นเจนแล้วด้วยอะฝั่งมันอยู่ซ้ายสุดเลยบัง
โอเค
ซ้ายสุดเหรอ
เมื่อกี้กู
มันคือแบบเข้าจากทางเข้าคือซ้ายมืออ่ะ
อยู่ใกล้อยู่ แต่ปัญหาคือ
แล้วมันซ้ายจากทางที่เราอยู่ตอนแรกที่เราไปปลายทางอ่ะมันอยู่ไหนซ้ายหรือขวา
โอ้ยากเลยวะ
เฮ้ยนั่นไงเจนขึ้น
เอานั่นไงเจนนั่นน่ะตรงนั้นอ่ะ
เสียงใครใกล้กูอะ
โอเค
เสียงมันเหรอ กูเหลือชีวิตเดียวแล้วนะ
ตา save ไว้เพื่อน save ไว้
กูอยู่นิ่งๆละกูไม่ไปละ
ถ้าใครโดนอีกทีบอกนะ
อุ้ยอะไรอ่ะพี่
บอสบอสล่อไปบอสวิ่งไปเดี๋ยวผมไปซ่อมให้
กูวิ่งไปตรงเจนละ
ผมซ่อมอยู่ผมซ่อมอยู่
โอเค
โอเค แล้วไงต่อ
เออเนี่ยแหละคือมันคือเครื่องนี้แหละ แล้วไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อกลับไปที่ต้นตอนต้นเลยปะ
จุดเริ่มต้นเหรอ
อ๋อไปเอาจากโซเยอร์ไอ้ที่ตายอ่ะ โอ้
ไอ้จ่านะ
เออเอาจากจ่า
เฮ้ยมันแข่งใครอ่ะ
จ่าอยู่ตรงกลางๆวะ แม่งเดินมาเจอกูเฉย ไม่ใช่จ่านี้เหรอ จ่านี้ปะ ไม่ใช่จ่านี้ดิ
ไม่กล้าเดิน
มันมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวประเด็นอะ
ผมจำได้ว่าจ่าอยู่ไหนผมกำลังไป
มึงไป
อ๋อคนไปแล้วผมล้อซ้ายไป จากทางที่เกิด เฮ้ยใครเปิดไฟฉาย
ไม่ใช่กู
กู
อุ้ย
โอ้
โอเค
โอเค
คาซีนแมน
ขอบคุณครับ โอ้โหหัวหลุดไป้แล้ว
โอ จากหัวหลุด
โอ้โห
เดี๋ยวแม่
จะบอกแล้วพี่กันออก
เฮ้ย
ต้องงานได้วิ่ง
ไอ้เหี้ยตายอยู่ดี
ไม่ได้วิ่งแล้ว
เจ๋
โอ้ my god
แค่นี้เหรอ
tutorial เปล่าหรือจบแล้ว
จบแล้วเหรอ ไม่มั้ง
โอ้
<sighs> ตัวโดน
จักรแลเปียกเลย
กูใช้คุ้มเลยไอ้เหี้ยไลฟ์กูเด็ด อุ้ย
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
คนมาใหม่หรือเปล่า
เหยื่ออะไรต่อไป
อ๋อจบแล้ว
เอาจบแล้ว
ไอ้พวกยิ่งเสร็จแล้วโอ้ย ทำดีจัด
โอ้โหจริงเชี่ย
ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะแต่ผมว่าไวไปหน่อยวะ
ไวไปเลย
อืม
ยังมีอะไรให้ทำมาอยู่เป็นเบต้าปะ
ไม่รู้มันเขียนว่า revamp อ่ะ มันก็โอเคแหละ ถ้าเทียบกับอันแรกนะอันแรกมันน่ากลัวแต่ว่าอันนี้มันภาพสวยดิ
ใช่ใช่ใช่แต่อันแรกอะมีอะไรให้ทำเยอะกว่า
โอ้สวยจัดอ่ะ มันหลายแมปด้วยแหละ
อืมสองสามช่วงแล้วมั้ง
โอเคก็ถือว่า เฮ้ยเป็นอะไรที่ดี
เชี่ยแต่
แจ่มอยู่ครับผม
ไอ้เฮียมาก เล่นแต่
แม่งทำแต่เพื่อนกู
ขอบคุณที่รับชมครับ
เฮียมาก โดนอย่างเดียวเลย
เย็ดแม่